เจ้าคือล้างดีแท้รถนี่แหม ขัดขัดถูถูอยู่ ข่อยบอกเจ้าเอาผ้าลงมาซักตะวาน เจ้าคือบ่เอาลงมาซัก
ธรรมดาเลยคือ <laughs> ของใหม่จะได้ซะ
อุ้ย
เดี๋ยว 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 ไปไสเดี๋ยวเยอะ
เอาสิไปเอาผ้า เอาอันผ้าห่มหมอน อันเสื้อผ้ามาซักแหม
อีละ อย่าเอาไปซักเองหรอก
บ่ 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 มันได้ซักแล้วก็สิซักเลยนี่ เจ้าล็อกหยังรถนี่ เจ้าล็อกให้หยัง คู่เทื่อคือบ่เคยล็อก
ห่วย ล็อกไปธรรมดาดีนะ มันก็ล็อกไปซื่อนี่นะ อย่าเลย
เค้กไปเอากุญแจรถมาให้กูเบิ่ง ล็อกไปเฮ็ดหยังรถนี่ คู่เทื่อคือจังบ่เคยล็อก โห แม่นอีหยังนี่เต็มหน้ารถ ฮะ แม่นอีหยังเต็มมานี่ ฮะ แม่นอีหยังแน่บัดนี้ฮะ คือยังว่าไปซื้อแต่กันชนหน้านี่ มึงอีหยังแน่นี่ โห คือคักคือแน่แท้ มึงเอาเงินแต่ไสไปซื้อ มึงเสียเงินกูซื้อบ่นี่ กูคือจังให้ซ้ำนี่ อันนี้มึงก็ไปเอามาแต่ไส อันนี้ก็มี มันบ่แม่นเด้นี่ บ่แม่นกันชนหน้าเด้นี่ มึงไปเอามาแต่ไสคักแน่แท้ มึงละมื้อนี้ มึงละมื้อนี้ลงไปนี่ล่ะ พุ้นน่ะ อันนี้ก็มีตุ๊กตา มันตัวจักบาท มันตัวละเป็นพันพุ้นบ่นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง มึงละมื้อนี้ มึงตั๋วได้ตั๋วดีแท้ มึงนะมื้อนี้ มึงเด้อ มึงเสร็จกูแท้ๆ เด้อมื้อนี้ มื้อแลงนี่ละ กูสิยองมึงเบิ่ง ตุ๊กตานี่ก็โตบักแพง กูเคยไปเห็นในร้านนี่ บักแพงหนึ่ง มีแต่แนวแพงๆ นี่เบิ่ง เอาโตมาเบิ่ง เค้กก็มาเบิ่ง เบิ่งมันมีหยังแน่นี่ เต็มหน้ารถนึงนี่ กูสิเช็คเบิ่งนี่ มันใส่ยอดเงินแนวใดนี่ กูให้มันคือจำกัด มันคือว่าของแถม ของแถม มันตั๋วกูนี่ หึ
นั่นล่ะบอกแล้ว
เดี๋ยวกูสิเช็คเงินเบิ่ง เป็นจังได
บอกแล้วพี่น้องว่าบ่ต้องถามก็ได้ บอกว่าซื้อแต่กันชน
เดี๋ยวมึงสิได้มื้อละ 100 นะ ต่อไปนี่นะไปกลับมื้อละ
บอกแล้ว
100 นะ
บอกว่าซื้อแต่กันชนก็บอกแล้ว เอามา บอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าถาม ให้เบิ่งซื่อๆ ดีแล้ว อย่าปาก อย่าปาก เออ เบิ่งดีๆ ดีแล้ว บ่ต้องปาก บ่ต้องเว้าก็ได้พี่น้อง เออ บอกเท่าไหร่ เชื่อบ่าวอีทโดด บอกราคาไปเลย เชื่อ บ่ต้องมาเอะใจนำ เป็นไรล่ะบาดนี้ บ่สิได้สัมปทานบ่นี่ ผู้ใดสิมาเอาเด้ บ่สิได้ปล่อยต่อบ่นี่ แต่ว่ามันเบิดบ่ ยังว่ามันเบิดน่ะ ว่ามันเบิดน่ะ
โอ้ มันไปเอาเงินตะไสมาซื้อคักแน่ คือเฮ็ดกูคักแท้นี่ อันนี้ก็พ่อ อันนี้เบิ่งที่ละนี่ เบิ่งที่มันเว้าแขนเว้าคัก มันว่าของแถม มันว่าเบิ่งที่ละ เบิ่ง เบิ่งที่ใส่อีหยังมาแน่ คือหลายแท้นี่ เบิดละบ่ เอามาอีกเบิ่ง มาให้กูเบิ่งอีกเบิ่ง มันเบิดละบ่นี่ มันไปได้หยังมาแน่นี่ เบิดอีกละบ่นี่ มาให้กูเบิ่งเบิ่ง ມີຫຍັງອີກກໍມາໃຫ້ເບິດ. ຄັກເນາະ ເວົ້າແລ້ວວ່າຂອງແຖມຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເວົ້າແລ້ວວ່າມີແຕ່ກັນຊົນໜ້າ.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ຊິແກ້ໂຕວ່າຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ເອົາຂອງແຖມ.
ດຽວຊິໄດ້ໄປມື້ລະ 20 ບາດໄປກັບ ກູຊິບອກໃຫ້ບັດນີ້.
ຂອງແຖມ ກະແຖມອີ່ຫຼີ ເຂົາແຖມນີ້ ອັນນີ້ເຂົາກະແຖມນີ້ ເອີ ກັນຊົນໜ້າຊື້ແພງເຂົາກະແຖມນີ້ ອັນນີ້ເຂົາກະແຖມອີ່ຫຼີ ບໍ່ເຊື່ອໂທຖາມວ່າເຂົາແຖມນີ້.
ດຽວກູຊິໂທຖາມເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ກະແຖມ ອັນນັ້ນກະແຖມ ເອົາເງິນແຕ່ໃສມາຊື້ ຄັນເວົ້າໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຂົາແຖມ.
ເອົາ ຂອງແຖມ ບອກວ່າຂອງແຖມກໍຂອງແຖມເລີຍ ຂອງແຖມ. ໂອເຄ ຕາມນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຢ່າຖາມເທື່ອໜ້ານັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງຖາມ ບອກລາຄາເທົ່າໃດກໍເທົ່ານັ້ນລະ ຖ້າບອກເມຍນັ້ນ ເປັນກັນທຸກຄົນຢູ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວລາໄປຊື້ຂອງບອກເມຍເທົ່າໃດກໍເທົ່ານັ້ນລະ ບໍ່ຕ້ອງຖາມ ບໍ່ຕ້ອງສົງໄສເດີ ບາດນີ້ເດີ ຕໍ່ໄປນີ້ຈະໄດ້ເດີ ບາດນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ນອນໜ້າລົດມື້ແລງນີ້ <laughs> ມາດຕະຖານ.